เราขอต้อนรับคุณที่รักทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศแห่งความมันดินแดนแห่งความบันเทิงตรงนี้นะครับความสนุกความเร้าใจที่คุณสามารถสัมผัสได้กับพวกเรานี่คือทีมงานลำลูกกาแม็กช็อปนะครับ รู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับนี่คือทีมงานของเสี่ยแก่ล้อโต ลำลูกกาของหกข้างไปรษณีย์นะครับ สอบถามไปที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง สี่ เจ็ด แปด หนึ่งถ้าเป็นเรื่องราวของแม็กเรื่องราวของยางต้องที่นี่เท่านั้นครับ และพร้อมการันตีความมันสร้างสรรค์ความบันเทิงนะครับอยู่กับผมดีเจอ๊อฟเจ้าเก่าทีมงานแอบจิตแก๊งเบิดแก้วจัดให้ครับ เริ่มต้นความมันความบันเทิงในเบรกที่หนึ่งกันหน่อยเถิดนะ น่ารักฟุ้งฟิ้งนะครับรอบนี้ ดีเจอ๊อฟเจ้าเก่าจะให้ทีมงานของพี่แก่ล้อโตทุกคนเลยนะครับ เยอะ หนุ่มหล่อสาวสวยสาวโสดครับขอท่าเต้นแนวๆนะฮะเพลงนี้ฮะ คิคุอาโนเนะจังเลย
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。はい、だけど。
วันนี้เห็นสาวๆโคโยตี้ที่นี่เต้นทีไร ดูยังไงก็ดูน่ารักนะครับ เห็นเมียที่บ้านเต้นทีไรอยากจะเตะลงคลองนะฮะ <laughs> ยาวไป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  วันนี้คนโสดอยู่ไหนรายงานตัวขอเสียงหน่อยแล้ว เชิบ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  วันนี้อยากจะบอกสาวๆนะครับร้านเราไม่มีโปเกมอนให้จับนะครับผม มีแต่ทีมงานเสี่ยแก่ล้อโตนะครับให้สาวๆสามารถจับเป็นสามีได้ทุกคนเลยนะฮะ <laughs> คนโสดโยกไว้ โอ้โหรอบนี้ขอบคุณเครื่องดื่มนะบุรีเจด้วยนะครับ อ๋อ วันนี้ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ความมันเต็มรูปแบบตรงนี้นะครับทีมงานของเสี่ยแก่ล้อโตจัดให้กับผม สามารถแวะเข้ามาพูดคุยแวะเข้ามาสอบถามแวะเข้ามาทักทายกับเราได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าร้านของเราเนี่ยบริการเป็นกันเองอย่างแน่นอนนะครับ Here we go อยากได้ล้อแม็กได้สวย อยากได้ยางใหม่ยางสภาพดีนะครับ ที่นี่เรามีครบทุกวงจรนะ เรียกได้ว่าเรามีทุกท่านเนี่ยได้เลือกชมนะครับเลือกซื้อเลือกหามากมาย สินค้าคุณภาพเราได้คัดมาแล้วนะครับเพื่อบริการลูกค้าทุกท่านนะครับผม รอบนี้สาวๆจ๋าพี่ขอดูเอวหน่อยได้ไหม เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยแล้วสาวๆ
That's right. I like the club with a mug so mean, got them niggas like, who
สุดยอด
is that?
เชื่อ
I hopped up out the car so clean, got them hoes like, who the fuck is that? Like, right, left, back, right, left, back, forth. Yeah, I got money, nigga, that's
ล่อนไว้ล่อนไว้เน้นความเซ็กซี่อย่างเดียวจ้าอีหนู
Like, who the fuck is that?
ยกไปยกไป ส่วนชั่วโมงนี้ไม่ต้องรีบร้อนไปไหนนะครับดีเจอ๊อฟเจ้าเก่าขอบิ้วอารมณ์กันฮะ อ๋อต้องหมดแก้วใช่ไหม เยอะ ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับกับทางทีมงานของลำลูกกาแม็กช็อปนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง สี่ เจ็ด แปด หนึ่งนะครับบริหารงานโดยเสี่ยแก่ล้อโต พี่ชายรูปหล่ออารมณ์ดีคนนี้ครับ ร้านของเราสังเกตง่ายๆนะครับ ลำลูกกาคลองหกข้างไปรษณีย์ ติดไปรษณีย์มีร้านขายเบียร์อยู่ฮะ สาวๆจ๋าหมดแก้วหมดแก้วกันแล้ว อ้าวทีมงานครับยกครับยก Here we go.
จัดกันในแนว Shadow Shadow Remix กันก่อนนะครับ อ้าว เฮียละ ค่ำคืนนี้สุดยอดกับโคโยตี้ในยุคนี้ เอวไวมากมียิ่งกว่า สี่จี นะฮะ โคโยตี้คนไหนยังโสดขอดูมือหน่อยจ้าอีโน สุดยอด สาวๆฟังทางนี้นะครับวันนี้เสี่ยแก่บอกมานะครับ คนไหนโสดนานๆจะขึ้นคานนมจะยานหอยจะเสื่อมนะครับอีหนูช่างหลาย <laughs> เยอะละ
And it is the desacralization of all of these
ยาวไปยาวไป
that has put us in the mess that we find ourselves.
อยู่กับผมดีเจอ๊อฟเจ้าเก่าทีมงานแอบจิตแก๊งบดแก้วจัดให้ครับ บุหรี่ไม่เอาเหล้าไม่กินหนี้สินไม่มี เงินในบัญชีมีอยู่สิบแปดบาทนะครับสาวๆไหนสนใจดีเจอ๊อฟบ้างฮะ <laughs> คึกคักเว้ย หนุกหนานอย่างเดียวครับวันนี้
And it is the desacralization of all of these that has put us in the mess that we find ourselves.
รอบนี้คนหน้าตาดีขอเสียงหน่อยเร็ว ทีมงานรถเครื่องเสียงจัดเต็มไปเลยนะครับผม บรรยากาศความมันนะครับนี่คือทีมงานของเสี่ยแก่ล้อโตกับลำลูกกาแม็กช็อปจัดให้ครับ สินค้าดีมีคุณภาพต้องที่นี่เท่านั้นนะครับผม Here we go. Oh.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see
กับซิงเกิลเพราะๆน่ารักน่ารักบ้างแล้วกันนะครับผมวันนี้จัดกันหลากหลายแนวเพลงครับ
you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy?
นี่คือบรรยากาศสุดมันนะครับทีมงานเสี่ยแก่ล้อโตจัดให้ ธรรมดานะครับมีรถมันต้องแต่งนะครับ ต้องการแม็กแต่งซิ่งแต่งสวยแต่ง วี พี แต่งให้ดูดีมาร้านเราได้เลยครับผม
These shallow waters never met what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea.
วันนี้สังเกตผู้ชายบางคนนะครับ
I'm
บอกว่าแต่งรถยิ่งกว่าแต่งเมียอีกนะครับ
where are you now?
<laughs>
Where are you now? Under the bright, the faint lights, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy?
โชว์ลีลาไว้ครับวัยรุ่นยาวไป
Oh mantanku, maafkan aku, aku masih sayang sama kamu. Oh mantanku, maafkan aku, ku tak bisa hidup tanpa kamu. Maafkan aku yang dulu menyakitimu, menghancurkan hatimu. Maafkan aku yang dulu mendustaimu.
โอ้รู้สึกบูธดีเจเดเสิร์ฟอย่างเดียว เยอะไป อ๋อ
Oh mantanku, maafkan aku, aku masih sayang sama kamu. Oh mantanku, maafkan aku, ku tak bisa hidup tanpa kamu. Maafkan aku yang dulu menyakitimu, menghancurkan hatimu. Maaf
นั่นแหละครับสาวๆสังเกตเห็นหรือเปล่า
mendustaimu.
ผู้ชายรูปหล่อหน้าตาดีคล้ายๆเกาหลีคนนี้ เขาคือเสี่ยแก่ล้อโตนั่นเองนะครับ
Oh, mantanku, maafkan aku. Oh, oh,
โอ้ เชิบเชิบ วันนี้หลายคนเข้าใจผิดนะครับ
oh mantan,
นึกว่าพ่อบ้านของร้านนะครับ
maafkan aku,
อันนี้เสี่ยแก่ล้อโตนะฮะสาวๆ
sayang sama kamu. Oh mantanku, maafkan aku,
ไอโฟนไม่มีใช้ทองไม่มีใส่ แต่ความจริงใจมีให้ทุกคนอย่างแน่นอน
dulu menyakitimu, menghancurkan hatimu. Maafkan aku yang dulu mendustaimu, menduakan cintamu.
Here we go.
Oh, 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 mantanku, maafkan aku. Oh, oh, mantanku, maafkan aku.
เร่งจังหวะเพิ่มจังหวะกันหน่อยเถอะนะตามยุคตามสมัยกันบ้างแล้วกันนะครับผม ไม่รู้ทีมงานเสี่ยแก่ล้อโตมีจับปิกาจูกันบ้างหรือเปล่าฮะ <laughs> วัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่นเอ้ยขอมือหน่อยแล้วโอ้ แล้วก็ช่วงนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือทีมงานลำลูกกาแม็กช็อปนะครับผมลำลูกกาของหกข้างไปรษณีย์นะครับ เรามีล้อแม็กสวย มียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกหามากมายนะครับ ต้องการลายไหนขอบเท่าไหร่ ปรึกษาเราได้เลยนะครับ โดยการเป็นมืออาชีพนะครับยินดีคำปรึกษานะครับให้คำแนะนำได้อย่างแน่นอนนะครับ หรือสอบถามไปที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สอง สี่ เจ็ด แปด หนึ่งได้เลยครับ เรียกได้ว่าสินค้าของเราคุณภาพนะครับ คัดพิเศษมาแล้วนะครับมีโปรโมชั่นมากมายกับร้านเรานะครับ นี่คือเสี่ยแก่ล้อโต โยกไปโยกไป นอกจากสินค้าคุณภาพแล้วนะครับเรื่องราวของราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับผม ทั้งยางทั้งแม็กตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับ ทีมงานเสี่ยแก่ล้อโตจัดให้ครับพี่น้อง จังหวะแบบจิกโกสายย่อหน่อยนะครับโอ้ ไปกันในแบบบทเพลงยุคของดิจิตอลนะฮะ เพลงยุคนี้สบายๆนะครับไม่ต้องมีคนร้องนะฮะ รอบนี้ขอไปครับนักร้องไปซื้อเบียร์อยู่นะครับผม วัยรุ่นโยกย้าย ไปกันในสไตล์ของเจ้าวาโจโจ้นะครับ อย่าลืมนะครับไม่ว่าคุณจะมีรถรุ่นอะไรสีไหนปีอะไรรถใหม่รถเก่า อยากเพิ่มเติมความหล่อเสริมแต่งความเท่นะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะฮะมาที่นี่ได้เลยนะครับผม
Hold on, we're all bouncing, hold on tight, it's time for adventure. Filling out every club that I enter. If you feel good, well, that's cause you meant to. Straight up super, like an adventure.
แต่งสวยแต่งซิ่งแต่ง วี ไอ พี แต่งให้ดูดีดูเท่นะครับ
Same old sound.
นี่นะครับเสี่ยแก่ล้อโตคอยให้คำปรึกษาอยู่ทุกวันนะฮะ
It's time for adventure.
Adventure sound. Cream on the crop is adventure sound. It's time for adventure.
เยอะ ต่อเนื่องต่อเนื่องหน่อยเถิดนะ นี่คืออาณาจักรแห่งความมันดินแดนแห่งความบันเทิงนะครับ กับทีมงานของเสี่ยแก่ล้อโต ถ้าเกิดท่านใดมาร้านเราหลังจากหกโมงเย็นนะครับเราจะเปลี่ยนจากร้านขายแม็กขายยางเป็นร้านเหล้านะฮะ <laughs> เรามีเหล้ามีเบียร์ให้ท่านดื่มมีเพลงให้ท่านฟังด้วยนะฮะโปรโมชั่นใหม่จากร้านเรานะครับผม <laughs> ดีเจอ๊อฟเจ้าเก่าไปทีไรเนี่ยเมาทุกงานนะ สาวๆเซ็กซี่นะแล้ว โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายอ้าว ยาวไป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 เจ็บเจ็บ วันนี้เคยมีความสุขมากมายครับผม มาพิเศษสุดนะครับจัดให้ทีมงานลำลูกกาแม็กช็อปหน่อยนะครับผม ซิงเกิลสุดฮอตสุดฮิตครับผม
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเด้แล้วเด้แถมน้องยังแก่บ่เคยจริงจังกับใคร เป็นคนมากวนผู้ใดมาส่วนก็ไป
ไม่รู้เพลงอะไร ซีฮินองบอ
สอหล่อหลายใจ ให้จะไปบายบ่ตี
อ้อ
ที่เขาไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นอายมาแอลแซวเล่นแซว